สวัสดีครับ ชื่อคุณหมอแอนดรูเป็นนัก chiropractic ในเมืองไทยครับผม ขอบคุณที่มาเจอกันที่ช่องผม Doctor Andrew Bryant ครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง ห้า ทิปที่จะช่วยในการนอนครับ จะทำให้เรานอนสบายเลย สบายสุดที่เราเคยนอนเลยครับ นี่จะเป็นคลิปที่สำคัญสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องคอและก็เจ็บหลังครับ อาจจะปวดทั้งสองส่วน โอเค เดี๋ยวพากันมาดูครับ ก่อนที่มันถึงคลิปอ่ะคือจะบอกว่าถ้าเราชอบคลิปแบบนี้อ่ะ subscribe ในช่องเลยครับผม แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยอ่ะรบกวนลงคอมเมนต์เลย เดี๋ยวผมจะพยายามเร่งๆตอบเลยนะครับ แต่ว่าถ้าตอบภาษาอังกฤษคือน่าจะตอบเร็วกว่านะ แค่จะแจ้งนิดหน่อยครับ คือต้องบอกว่าที่คลิปนี้มันสำคัญถ้า หก ปีที่ผมก็ทำงานในสายนี้อ่ะหลายคนมีปัญหาเรื่องการนอนครับ ตอนเขามีการนอนอ่ะเขาจะส่วนมากจะเจ็บปวดในบริเวณที่คอ และก็บริเวณที่หลังอ่ะแม้จะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องข้อต่อ หรือว่ามีปัญหาที่กล้ามเนื้อที่รู้สึกตื่นมาแล้วก็มีการเมื่อยทั้งหมดเลยอ่ะคือคลิปนี้อาจจะมีการช่วยแนะนำว่าเอ๊ะท่านอนของผมมันอาจจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า คือจะพยายามให้ความรู้นิดหน่อย เพื่อไปลองเปลี่ยนท่าที่บ้านอ่ะอาจจะมีการช่วยลดการเจ็บปวดทั้งหมดเลยอ่ะทิปแรกนะห้าทิปที่เราจะเสนอในคลิปนี้อ่ะจะเป็นเกี่ยวกับการนอน correct alignment ของ spine เลยครับผม คือต้องบอกว่าที่ข้อต่อกระดูกทั้งหมดเลยอ่ะมันจะมี alignment ของเขาที่มันจะเป็นโครงสร้างของเขาเลยอ่ะแม้แต่เป็น cervical spine และก็ lumbar spine ที่สำคัญที่สุดอ่ะเดี๋ยวจะขอความช่วยเหลือจากภรรยาผมอ่ะให้มาช่วยดูว่า spine จริงๆ ปกติมันจะมี curve แบบไหนนะครับ Comes with the dog. Okay.
Sorry. สวัสดีค่ะ
<laughs>
Yeah, that was good. That was good.
That works. Okay. ที่แรกอ่ะจะให้เราดูว่าการ alignment ของแต่ละคนอ่ะไม่ใช่เป็น curve ที่มันจะตรงเลยครับ มันจะมี curve ที่จะเป็น cervical lordosis ที่บริเวณตรงคอเลยที่มันจะมี curve natural เลยตรงนี้แหละครับ แล้วก็จะมี thoracic ตรงนี้เลย แล้วก็จะมี lumbar ที่อยู่บริเวณตรงนี้เลยครับ ตอนท่านอนอ่ะที่สำคัญอ่ะทำยังไงให้ alignment ทั้งหมดเลยมันดูปกติเป็นภาษาอังกฤษเป็น neutral เนาะ ถ้ามันยิ่งอยู่ใน neutral มันจะรู้สึกว่าผลกระทบที่กล้ามเนื้อและก็ข้อต่อทั้งหมดเลย จะไม่ค่อยหนัก ตอนมันไม่ค่อยหนักมันจะรู้สึกสบายขึ้นอ่ะถ้ากล้ามเนื้อไม่ต้องใช้แรง ไม่มีอะไรทับ ไม่มีอะไรรบกวนตอนพยายามนอนอ่ะสอง you know สอง right?
Two.
Two. Thanks, honey. Okay. ทิปเบอร์สองที่เราจะคุยกันจะคุยเรื่อง support แม้แต่เป็นส่วน mattress หรือว่าส่วนหมอนส่วน pillow ครับ คือทั้งสองอย่างมันสำคัญ ส่วนมากถ้าเราดูในเรื่องของเตียงนอนอะเตียงนอนที่เป็นที่ mattress นะ คือ mattress จริงๆ มันน่าจะควรเปลี่ยนทุกๆ ประมาณ แปดถึงสิบ ปีอ่ะ คือสิ่งแรกที่จะถามเลยอ่ะถ้าไม่มีการเปลี่ยนทุกๆ แปดถึงสิบ ปีอ่ะ จะเป็นสิ่งแรกที่หมอเขาจะแนะนำทันทีเลยว่าโอเค น่าจะต้องดูเรื่องอันนี้เนาะ ถ้าเกี่ยวกับ mattress วันนี้เราจะขอบคุณบริษัทที่มาช่วยคลิปอันนี้ครับผม จะเป็นบริษัทชื่อ King Koil ครับ King Koil เป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากอเมริกา เป็นบริษัทที่อยู่ในครัวของ Dream Master ที่มีประสบการณ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กว่าปี ถือว่าเป็นแบรนด์เบอร์หนึ่งในทั่วโลกอะที่เกี่ยวกับหมอน Mattress เป็นบริษัทใหญ่ที่ผลิตเตียงให้โรงแรมใหญ่ๆทั้งหมดเลย และก็ได้การรับรองจากสมาคม ไอ ซี เอ ก็เป็น International Chiropractic Association ตัวเตียงที่ผมได้เป็นตัว King Koil Gold เป็นรุ่นท็อปของ King Koil ครับ ตัว Gold จะเป็นรุ่นที่มี สี่ layer layer แรกเป็น Natural Latex มันจะช่วยในการดู alignment ของโครงสร้างของ spine และก็จะช่วยในการลดลงของเชื้อ เช่นแบคทีเรีย ตัว layer สอง จะเป็น Cool Gel Memory Foam ของเขา มันจะช่วยให้การลดลงความร้อนตอนนอนทำให้นอนนอนสบายครับ ต่อไปจะมี Pocket Spring ของเขาอ่ะ มันจะช่วยการ vibrate ของคนที่สูงมากจะนอนตะแคงอ่ะ จะนอนเป็น side sleeper แล้วก็มันจะรับน้ำหนักสูงสุดประมาณ สามร้อย กิโลครับ layer สุดท้ายจะเป็นตัว เอช ดี Foam มันจะรู้สึกนิ่มตอนจับ และก็จะช่วยในการรักษาระยะเวลาของเตียงนอนนี้ครับ การที่เขาจะส่งเตียงนอนนี้มันจะมาในกล่องทำให้การยกและก็ขึ้นบนไดหรือว่าย้ายไปถูไหนที่บ้านเลยทำให้ง่ายขึ้นครับ มันจะไม่เหมือนที่เตียงธรรมดาที่เขาจะส่งเป็นใหญ่เลย จากเวลาทำคลิปนี้ผมก็ใช้อันนี้ทดลองประมาณ สอง อาทิตย์แล้วครับ และก็ต้องบอกว่าการแตกต่างจาก mattress ธรรมดาต่างกันเยอะมากเลย ตอนนอนมันจะรู้สึกนุ่มแต่ยังรู้สึกมีการ support ดีสุดครับ คุณภาพที่เขาใช้มันจะช่วยในการลดลงเชื้อและก็แบคทีเรียทำให้ระยะเวลาในการใช้ mattress ยาวขึ้น ที่ดีสุดที่ผมชอบ ผมเป็นคนที่ปกติจะขยับตอนนอน และก็อาจจะรบกวนแฟนนิดหน่อย แต่ต้องบอกว่าหลังใช้เตียงนี้ คือแฟนเขานอนสบายเลย ไม่สังเกตว่าที่ผมขยับอะไรเลยครับ แฟนเองเขาบอกว่าเขามีปัญหาส่วนมากเรื่องหลังอ่ะ โดยเฉพาะตอนนอน แล้วก็คือเปลี่ยนที่นอนอันนี้ คือเขาสังเกตว่ามันต่างกันเยอะเลย หลังเขามันเจ็บลงน้อยกว่า ผมก็ต้องรักษาเขาน้อยกว่าที่บ้านด้วย ก็ดีสำหรับผม แนะนำใครที่ใช้ mattress เกิน ห้าถึงแปด ปี คือมาดูยี่ห้อนี้แล้วก็ดูว่ามันเป็นยังไง King Koil ก็มีการส่งทั่วประเทศเลย ถ้ามีอะไรติดต่อเขาใน Facebook แล้วก็จะส่งลิงก์ของ คิว อาร์ Code ทางแอดใน ไลน์ ครับ ต้องบอกว่าผมเองแล้วก็แฟนผมอ่ะก็ Karen ก็เราสองคนก็ใช้ mattress อันนี้ด้วยเลยนะ So we use this mattress obviously, right?
Yes.
โอเคถ้าเทียบกับอันที่มันปกติจะมาของฟรีหรือว่าอะไรที่มันถูกๆก็คือมันคนละเรื่องเลย <laughs> คือถ้ามีโอกาสอะแนะนำไปดูร้านเขาอะหรือว่าดูออนไลน์เลยเธอมันมันคู่กับ ไอ ซี เอ ก็ International Chiropractic Association ด้วยอะคือรับรองแน่นอนอะเป็นของดีอยู่แล้ว ต่อไปเรื่องหมอนครับ ที่สำคัญอ่ะคือหมอนแม้จะเป็นยี่ห้ออะไรเลยหรือเป็นเป็นคุณภาพอะไรเลย อาจจะเป็น latex อาจจะเป็น memory foam ที่สำคัญเป็นที่ทำให้เรานอนในท่าที่เรานอนเป็น neutral spine เลยอ่ะซึ่งถ้าสมมุติเป็นเรื่องบริเวณคอเลย เดี๋ยวจะคุยในทิปเบอร์สามแล้วก็เบอร์สี่ว่าสมมุติเราเป็นคนที่นอนตรงตะแคงเลยเป็น side sleeper หรือว่าเป็นคนที่นอนบนหลังอ่ะเป็น back sleeper คือจะมีบางอย่างที่น่าจะควรดูแล้วก็ระวังเพื่อให้ตอนนอนนอนเราจะนอนสบายเลยเนาะสำหรับทิปเบอร์สามอ่ะเดี๋ยวต้องการผู้ช่วยกลับมาอีกแล้วอ่ะก็เป็น ภรรยาผมคุณแคเรนก็ทิปเบอร์สามอ่ะจะเกี่ยวกับคนที่สำหรับคนที่นอนตรงบริเวณข้างก็เป็นตะแคงภาษาอังกฤษเป็น side sleeper นะ You got that one? Side sleeper?
Yes, I do.
โอเคให้ทิปนี้ผมก็ต้องการให้แคเรนเขาลองนอนนั่งตะแคงเลยครับ ส่วนมากคนที่มันนอนตอนตะแคงตรงข้างๆอ่ะเขาต้องดูเรื่อง posture ของเขาทั้งหมดเลยจะมี สอง อย่างที่สำคัญที่สุดเลยตอนนี้ครับ ตรงบริเวณตรงคอและก็บงหนังเลยนะ ส่วนตรงคอต้องถามมาเลยว่าตรงบริเวณคอนะ คอถ้าเราเห็นตอนนี้เลยอ่ะที่คอมันตกอยู่สำหรับคนที่ตอนตอนเขานอนอ่ะอาจจะใช้หมอนที่มันต่ำมาก หรือว่าหมอนที่ไม่ใช้เลยอ่ะคือต้องดูว่าคอมันกระแทกกล้ามเนื้อตรงนี้มันใช้แรงเยอะเกินไปพยายามยกขาคอมันขึ้นเนาะตรงนี้ก็ไม่สบายด้วยอ่ะแล้วก็เห็นว่าที่หลังเขาก็มีปัญหาทั้งหมดเลยเนาะ ทีนี้ต้องดูเรื่องตอนนอน ถ้าเป็นหมอนที่มันต่ำมากอ่ะนี่เป็นหมอนของเขาที่ผมเกลียดมากเลย ถ้าเราเห็นอ่ะขนาดนี้คอก็ยังลงเลยยังกระแทกมาที่กล้าม levator ตรงด้านซ้ายเนาะ โอเคสำหรับพยายามให้คอของเขาอ่ะต้องดูในหมอนที่อยู่ประมาณเปิด head up head up คอจะอยู่ประมาณนี้ เนาะให้มันเห็นว่าที่มันตรงอยู่ตรงมันตรงอยู่ก็กล้ามเนื้อจะไม่กระแทกทั้งสองข้างเลยเนาะ ทีนี้หลังจากคอทั้งหมดเลย ต้องดูในส่วน ของสะโพกของเขาสะโพกและก็หลังบริเวณ low back เนาะ ทีนี้ถ้าเราสังเกตว่าหลายคนอ่ะ ยิ่งเป็นผู้หญิงอ่ะจะมีปัญหานี้บ่อยเลยครับ จะรู้สึกหลังมันจะเมื่อยตรงบริเวณตรงนี้เลยเนาะที่เป็น quadratus lumborum ทั้งสองข้าง เหตุผลที่มันจะเมื่อยโดยเฉพาะเป็นผู้หญิงเนาะ ถ้าเราสังเกตว่าไหล่ทั้งสองข้าง และก็สะโพกข้างๆที่เป็น hip เลยเนาะ มันจะไม่เท่ากับ torso ที่อยู่ตรงกลางของเขาเลย เฮ้ย นี่หมาผมเริ่มเริ่มมากระโดดแล้ว โอเคถ้าเราสังเกตตรงนี้อ่ะก็เริ่มมีปัญหานิดหน่อย ต้องดูว่า ตรงนี้อ่ะจะขึ้นได้ป่ะ เพื่อให้ทุกอย่างมันเริ่ม support ได้ จะหาหมอนประมาณไซส์ประมาณนิดหน่อย เพื่อให้ยัดขึ้นตรงนี้ครับ นี่มันช่วยในการ support ตรงบริเวณเอวของเขานะเอวของเขามันจะตรงขึ้นตรงมันตรงขึ้น ความเจ็บปวดที่หลังของเขามันจะน้อยลง นะ ต่อไปส่วนขาของเขาอ่ะ ถ้าเราสังเกตขาของเขามันจะเอียงลงตรงนี้เลยทำให้กล้ามเนื้อตรงบริเวณตรงนี้ ข้างๆสะโพกของเขาอ่ะอาจจะมีการเจ็บปวดเมื่อยด้วยครับ ทีนี้ต่อไปเรื่องสะโพกตรงนี้ครับ เพื่อให้ตรงนี้มันสบายขึ้นอ่ะ จะให้อีกหมอนหนึ่งให้เข้ามา ให้ช่วย support ตรงสะโพกของเขาอ่ะ ทีนี้เราจะสังเกตว่าสะโพกของเขามันจะเริ่มตรงขึ้นนะถ้ามาจากขาเขา ขาทั้งหมดเลยจะเริ่มตรง การกระแทกที่สะโพกมันจะน้อยลงครับ นี่จะเป็นท่าทั้งหมดเลยที่ จะแนะนำคนที่จะนอนตรงบริเวณตะแคงครับตรงคนนอนตะแคงอ่ะก็ต้องสังเกตสามจุดเลยครับ เกือบนอนแล้ว ที่เบอร์สี่ตอนนี้เราจะคุยเรื่องคนที่มันนอนบนหลังครับจะก็ภาษาอังกฤษจะเป็น back sleeper ทีนี้กับ back sleeper ที่เราจะเห็นว่าเหมือนท่าที่แรกอะที่บริเวณตรงคอที่มันจะเมื่อยแล้วก็บริเวณที่หลังที่จะเริ่มเจ็บปวดนะครับ คือต้องดูเรื่องการหมอนทั้งหมดเลยที่อาจจะใช้ในช่วงที่ นี่เขาจากสวัสดี You good? You want to say hi? Huh? Okay. You said hi. Okay. Go. โทษทีครับสำหรับคนที่นอนบนหลังครับที่เป็น back sleeper ส่วนบริเวณคอก็อีกแล้วต้องสำคัญดูเรื่อง neutral spine ที่เป็นส่วนบริเวณที่ cervical spine ของเขาเนาะ สมมติคนที่ชอบอีกแล้ว นอนหมอนที่มันแบนเกินไปครับ ถ้าเราสังเกตคอของของ Karen ตัวนี้อ่ะคือมันจะตกลงไปนิดหน่อย ถ้ามันจะไม่มีอะไรที่ support ตรง curve ของเขาอ่ะที่ curve ตรง C spine ที่อยู่ที่อยู่กับทุกคนเลยครับ เขาจะรู้สึกว่ามันจะรู้สึกเมื่อยตรงบริเวณตรงข้างล่างเลยครับ แต่ถ้าสมมติมีหมอนอะไรที่ ยิ่งสูงเกินไปนะที่ยิ่งสูงเกินไปเห็นสังเกตว่าคอเขามันจะเมื่อยตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ หลายคนที่มีปัญหาก็จะรู้สึกเมื่อยตรงบริเวณตรงท้ายทอยทั้งหมดเลยเนาะ ต้องทำไมต้องดูเรื่องคอ ทำยังไงให้ หมอนทั้งหมดอยู่ในบริเวณที่ช่วย support ใน curve ของเขาที่เป็น curve ธรรมดาเนาะ ต่อไปตรงหลังครับ ตรงบริเวณ low back อะ หลายคนยิ่งเป็นผู้หญิงอะจะมีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษเป็น anterior tilt ที่เป็นการ tilt ของเอวของเขาอะรู้สึกเป็นภาษาอังกฤษเป็น ghetto booty อะไรที่มันทำให้ก้นมันดูใหญ่เลยนะ การที่นอนและกระแทกแบบนี้อะ หลายคนจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างหน้าเลย ที่มันเอียงลงมาที่ low back ชื่อ psoas major นะ แต่วิธีให้มันทำให้รู้สึกมันเมื่อยลงอะถ้ามันกระแทกมันที่หลังที่หลังได้อะ เป็นการ เอาขาขึ้น ตอนขาขึ้นเขาจะรู้สึกสบายขึ้นตรงข้างหน้า แล้วก็ตอนนอนนานนะรู้สึกดีขึ้นที่หลังอะ ทีนี้อะจะแนะนำคนที่มีปัญหาเรื่องอันนี้ จะให้เอาหมอน ลงไว้ส่วนบริเวณขา อาจจะเป็นหนึ่งหมอนถ้าพอได้ หรือบางเคสอาจจะต้องสองหมอนเลยครับ ถ้าสองหมอนยิ่งขึ้นตรงนี้เลยทำให้ตรงนี้มันเบาลง อาการหลังมันจะไม่ค่อยเอียงเยอะ นะนี่จะเป็นท่าที่จะช่วยคนที่อาจจะนอนในท่าที่เป็น back sleeper นะ ทิปที่ห้าอย่าบอกว่าเป็นทิปดีกว่า น่าจะเป็นเหมือนข้อห้ามเลยอ่ะคือสำหรับคนที่นอนบนท้องเลยนะ หยุดทำเด็ดขาดเลย <laughs> เธอหลายคนอ่ะ ตอนเข้ามาเขาจะบอกว่า เอ๊ะทำไมคอมันรู้สึกเหมือนเจ็บ หลังรู้สึกเจ็บ แต่ว่าเขาจะบอกว่าเป็นคนที่นอนบนหน้าท้องเลยทั้งหมดเลย คือต้องบอกว่าท่านี้มีเป็นท่าที่หลายคนจะบอกว่ามีปัญหาทุกครั้งเลยอ่ะ คือจะไม่แนะนำทำเลย ถ้าเราสังเกตการที่นอนตรงนี้อ่ะ คือจะมีการหมุนไม่ใช่แค่ที่คอนะ หมุนมาลงมาที่ thoracic spine ด้วยอ่ะ การที่กระแทกตรงนี้อ่ะ คอมันจะรู้สึกเมื่อยตลอดเลยตอนเสร็จนอนครับ สมมุติเราใส่หมอนลงอะไรก็ได้เลยยังไงก็เขาก็ต้องหายใจเนาะถ้ามอนถ้านอนเหมือนตรงเลยคือหายใจไม่ได้เลยยังไงก็ต้องหมุนซ้ายหรือขวาเนาะสมมุติใส่หมอนเข้าไป Karen just put your head up ยิ่งกระแทกเลยอะนะเขาก็ยังบอกว่าไม่ไม่สบายเลย Can you sleep with that?
No.
No ก็แย่เลย Okay, let's let's take this out so we don't injure you anymore. ต่อไปเราจะสังเกต ในส่วนหลังอะ หลังเราจะมีเหมือนความน้ำหนักที่มันจะทิ้งลง ที่ที่เตียงเลยอะที่เตียงนอนทั้งหมดมันรับไม่ได้เลย เราจะเห็นว่าที่หลังเขาอะเอียงค่อนข้างเยอะ ตอนมันเอียงตัวนี้อะตอนตื่นมาจะรู้สึกปวดตรงนี้ทันทีเลย เนาะ ยิ่งต้องบอกว่าข้อข้อสามที่มันจะมีปัญหานั่นก็สองปัญหาแล้วเนาะ ที่สามอ่ะ การออร์แกนทั้งหมดเลยอ่ะที่เป็นแม้แต่เป็นเหมือน lung ทั้งหมดการหายใจจะมีปัญหา หน้าท้อง ก็มี digestion system ที่จะมีปัญหาด้วยอ่ะเนาะ ตัวนี้คือนี่จะเป็นท่าที่ หลายหมอเขาจะแนะนำอย่านอนแบบนี้เด็ดขาดเลย ถ้านอนแบบนี้เปลี่ยนทันทีเลย เปลี่ยนท่าทำอะไรก็ได้เลย เปลี่ยนเลยเนาะ โอเค ทีนี้ก็นั่นเป็นทั้งห้าทิปอ่ะที่จะมีช่วยในการนอนอ่ะทำทำให้เรานอนสบายที่สุดที่เคยนอนเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคนบริษัทที่สนับสนุน King Koil ที่เตียงนอนนี้ที่เราใช้เองอ่ะ นอนสบายเลยตอนนี้เลยนะแนะนำลองไปดูออนไลน์เลยหรือว่าดูดูที่ร้าน Understood that?
No.
No? Okay. That
<laughs> All I know, it's good.
thanks, honey.
I like it.
At least you understood I was saying that. Okay. ทีนี้ก็ถ้ามีการมีการสงสัยอะไรอ่ะรบกวนคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะ ต้องบอกว่าถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะ ขอรบกวนเดี๋ยวผมใช้เวลานิดหน่อยให้ตอบเนาะอาจจะต้องอ่าน Google Translate นิดหน่อย แต่ว่าถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมตอบทันทีเลยเนาะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มันมีการช่วยเราเนาะก็รบกวนกดไลค์แล้วก็แชร์ต่อนะครับ โอเค ยังไงก็ถ้าจะชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์ไปเลยนะ โอเค ขอบคุณมากครับผม
Yummy.